สวัสดีครับ Bike Check อี พี นี้นะครับ เราจะพามาเจอกับเจ้ารถพับนะ นี่รถพับนะ เห็นใหญ่ๆอย่างนี้อาจจะนึกว่า เฮ้ย เป็นมินิหรือเปล่าไม่ใช่ อันนี้เป็น Giant mr4 นะครับ เป็นรถพับ เรียกว่ารถพับขี้โกงได้ไหม ก็คือแบบพับนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าพอไปปั่นเนี่ยซิ่งนำหน้าชาวบ้าน เพราะว่ามันมากับล้อ ยี่สิบสี่คูณหนึ่งนะครับ อ่า จะไม่ค่อยเห็นในตลาดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า Giant ทำแล้วก็ทำมาเป็นแฮนด์หมอบด้วยเห็นไหม รูปทรง racing ไหม ล้อก็โตชาวบ้านนะ แถมล้อไซส์จิ๋วอีก ยี่สิบสี่คูณหนึ่ง อ่า จะเป็นยาง ห้าสองศูนย์ นะครับ ก็เดี๋ยวเราพามาเจาะสเปคกันกับเจ้า Giant mr4 นะครับ อ่า Giant mr4 นะครับ คันนี้เป็นแฮนด์หมอบด้วยนะครับ ปกติจะเห็นมีแฮนด์ตรงบ้างหรือแฮนด์หมอบบ้าง ในที่นี้เนี่ยเราไม่ชัวร์นะว่าเป็นหมอบมาจากโรงงานเลยหรือเปล่านะ หรือเป็นของแต่งนะครับ แต่ว่าคร่าวๆก็คือ Giant mr4 ตัวนี้เนี่ยเป็นถือว่าเป็น Gen หนึ่งนะครับ Gen หนึ่งรู้ได้ยังไงก็คือจะเป็นถ้วยคอแบบนิ้วเกลียวนะครับ แล้วก็ stem ก็จะเป็น stem จุ่มหรือคอเสียบนั่นเองนะครับ ถ้าเป็น Gen สองเนี่ยจะเป็นนิ้วหุ่นละ คอจะใหญ่ขึ้นนะครับ แต่โดยสเปคโดยรวมเนี่ยก็ยังคล้ายกันนะครับ ล้อ ยี่สิบสี่คูณหนึ่ง ค่อนข้างโตเลย อ่า กึ่งเล็กกึ่งใหญ่ แต่เวลาปั่นเนี่ยซิ่ง ใหญ่กว่า ยี่สิบสี่ห้าหนึ่ง แต่ว่าเล็กกว่า เล็กกว่า ยี่สิบหก นิ้ว อ่า เล็กกว่า หกร้อยห้าสิบสี่ นะครับ <coughs> ตะเกียบตัวนี้เป็น chromoly นะครับ ตะเกียบนิ้วเกลียว แล้วก็คาลิเปอร์แบบ road bike นะครับ คันนี้มากับเกียร์ Shimano Tiagra นะฮะ เก้า speed สับจานก็เป็น Tiagra แล้วก็ตีนผี Tiagra นะครับ มากับจาน เอฟ เอส เอ Gossamer ห้าสามสามเก้า นะ ซิ่งมาเลยเหมือน road bike เลยนะ ตัวนี้พิเศษตรง stem มันนะ สังเกตคอจะเป็นคอจุ่มเนาะ นี่ แต่จับที่ stem ตัวนี้ stem เนี่ย เห็นไหมจะมีน็อตยึดยึดสองตัว แล้วก็แฮนด์เนี่ยผ่ากลางแล้วก็แยกออกซ้ายขวาได้ อันนี้ก็จะเหมือนกับหลักการของ Bike Friday นะ แต่ถ้าดูรูปทรงคอเนี่ย อ่า แฟนอเล็กมูตันอาจจะบอกว่า เฮ้ย คล้ายนะ คล้ายของรูปทรงของอเล็กซ์มูตันนะ อ่า อันนี้ อันนี้ที่ไม่ชัวร์นะว่าเป็นของแต่งหรือเปล่านะ หรือว่ามากับ เจ้าคันนี้เลยนะ อ่าโอเค ตอนนี้เรากำลัง ประกอบแฮนด์ของ Giant mr4 อยู่นะครับ จะให้ดูว่าตัวนี้เนี่ย จะเป็นคอนิ้ว เกลียวนะครับ ก็เป็น อ่า stem แบบจุ่มอ่าหรือคอเสียบนั่นเองนะครับ แล้วก็ มาจับ ตรงคอแฮนด์อีกทีหนึ่ง ทีนี้คอแฮนด์ตัวนี้พิเศษคือมันจะถ้าเห็นจะเป็นลักษณะของ เหมือนกับของ Alex Moulton นะฮะ อ่า ผมไม่ชัวร์นะว่าอันนี้เป็น original โรงงานหรือเปล่านะครับ แต่คอเนี่ยเป็นของซาโตริ แต่ตัว stem เนี่ย ไม่ไม่ไม่ได้บอกสัญชาตินะ ไม่ได้บอกยี่ห้อมา ตัวแฮนด์เนี่ยจะเป็นแฮนด์หมอบแล้วก็จะเป็นผ่าลักษณะเนี้ย เหมือนกับ อันเนี้ยเหมือนกับ Bike Friday ที่เวลาเขาจะใส่แฮนด์หมอบเนี่ยเขาจะทำเป็นแฮนด์ผ่า ซึ่งผ่าจากอันเดียวกันเนี่ยมา เป็นเฉียงเฉียงนะ แล้วพอใส่เข้าไปใช่ไหมฮะ อ่าเห็นไหมความความเฉียงของเขาจะประกบกันอย่างนี้ แล้วเวลาพอเข้าไปดันกันนะปุ๊บ เห็นไหม มันจะตรง องศามันจะตรง อันนี้คือวิธีผ่าแฮนด์ตามสไตล์ ไม่ชัวร์ว่า Alex Moulton เป็นแบบนี้หรือเปล่านะ แต่แต่ที่เห็นเนี่ยที่ที่เห็นลักษณะทำแบบเนี้ย จะอยู่ในของ Bike Friday นะฮะ แต่ว่าคอลักษณะนี้เนี่ย จะขึ้นมาเหมือน กับสไตล์ของ Alex Moulton ก็คือ คันนี้เนี่ยก็เลยได้ชุดชุดคอและชุดแฮนด์ที่ค่อนข้างพิเศษ แต่ไม่ชัวร์นะครับว่าเป็นของแต่งหรือว่าเป็น original โรงงานนะ แต่ว่าเป็น เป็นคอเนี่ย เป็นคอนิ้ว อ่ะ เป็นคอจุ่ม หรือเราเรียกคอเสียบก็ได้นะ ในแบบถ้วยคอนิ้วเกลียวนะครับ ก็จะได้ แฮนด์ลักษณะนี้ อ่า โอเค แล้วเดี๋ยวก็ยึดน็อตตรงนี้นะครับ สองตัว อ่ามาดูทางด้านเฟรมบ้าง คันนี้เป็นเฟรมอลูมิเนียม หกศูนย์หกหนึ่ง นะ นี่สภาพค่อนข้างสวยเลยนะ สติกเกอร์เดิมอยู่ ครบครบนี่ หกศูนย์หกหนึ่ง หกศูนย์หกหนึ่ง ยังไม่ top ของอลูนะ แต่ก็ถือว่าเบาละ แล้วก็ได้ความแข็งแรง เพราะถ้าใช้ เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า อาจจะ มีปัญหาเรื่องความเปราะบางนะ อันนี้ก็เป็นโช้คของ Giant เองเลยนะครับ จะปรับไม่ได้นะ ปรับเกลียวไม่ได้ แล้วก็ไม่มีที่เติมลมด้วยนะครับ นี่ Softail แต่เวลาปั่นเนี่ยจะไม่ค่อยยุบมากนะครับ จะยุบในจังหวะ ที่กระแทกมากกว่า แต่มีนิดนึงตามตามรอบขานะครับ เดี๋ยวผมมีวิดีโอ ให้ดูตอนปั่นนิดนึง เดี๋ยวหลายคนจะถามว่าพับไงนี่มันมีจุดพับนะ เดี๋ยวเราพับให้ดู วิธีพับค่อนข้าง ยุ่งเหยิงอีกเช่นกัน เหมือน อารมณ์ เค เอช เอส เอฟ ยี่สิบ อาร์ เลย คือแบบ จะพับทำไมวะเนี่ย คือ คือพับให้มันเป็น เขาเรียกว่าเป็น category ของรถพับ แต่ไม่ได้เน้นความสะดวกสบายในการพับ สักเท่าไหร่เลยนะ นี่คันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะ เบาะนี้ก็ทรงเดิมๆแต่หุ้มมาใหม่นะครับ นี่ก็เราก็ล้าง service เรียบร้อยละ ถึงเอามาถ่ายนะ นี่สวยไหมล่ะ คันนี้น้ำหนัก สิบจุดสี่ นิดๆเองนะ ถือว่าเบานะ ไม่มีขาตั้งมานะครับ อ่า ราคาในตลาดเนี่ยอยู่ประมาณตอนนี้ เจนแรกนะครับก็อยู่หมื่นต้นๆนะครับ ถ้าเจนสองเนี่ย อาจจะดันไปถึงหมื่นกลางๆ แต่ผมให้ดูอยากจะให้เน้นที่สภาพมากกว่านะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเจนหนึ่งหรือเจนสองเนี่ย สเปคเขาก็จะใกล้ๆกัน เพียงแต่ ถ้วยคอตรงนี้เขาก็จะเป็น นิ้วหุ่นละ แล้วก็เป็น stem แบบ stem คอหนีบ ปัจจุบันละ ก็ให้ความ stiff มากขึ้น ตัวนี้ก็จะ ดึงขึ้นลงได้ เหมือนคอจุ่มนะ ก็จะจริงๆดึงดึงได้ประมาณสิบ สิบ สิบเซนเลยนะ แต่ว่าอย่าไปดึงเยอะ เดี๋ยวรถมันจะให้ตัวนะฮะ กดลงไปสักครึ่งหนึ่งจะดีกว่านะครับ ก็ เดี๋ยวเรามีวิดีโอมา สาธิตการพับให้ดูว่า พับแล้วเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเรามาสาธิตการพับ Giant mr4 กันนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่า มันพับไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่ แต่ก็มันก็ยังพับได้นะ ยังจัดเป็นรถพับได้ อารมณ์ เอฟ ยี่สิบ อาร์ เค เอส พับได้แต่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ถอดล้อก่อนนะครับ ขั้นแรกปึ๊บ ถอดล้อหน้า คนงง เฮ้ย ทำไมต้องถอดล้อหน้าด้วยวะ <laughs> ตัวนี้จะมีตัวแกนปลดนะครับ ตรงโชคอัพ อ่า ปลดออกมา แล้วก็ดึง ปึ๊บ นี่ เอาขา หลังล้อหลังไว้ ปึ๊บ ปึ๊บ มันก็จะก้มลงไป อึ๊บ อย่างนี้ เอ้ย <laughs> เอาใหม่ มันจะทุลักทุเลนิดนึง ปั๊บ พับได้ไหม พับได้ แล้วยังไงต่อ ก็ไม่ยังไงครับ แค่นี้แหละ <laughs> แค่นี้เลย เนี่ย พับได้แล้ว คือมันพับไม่ได้สำหรับ transportation หรือขึ้นรถลงเรืออะไรอย่างเงี้ยนะ มันพับก็คือเพื่อให้เล็ก แล้วก็อาจจะใส่กระเป๋าเดินทางอะไรเงี้ย เอาหลักอานออกใช่ไหม มันก็จะเล็กลงอีก ใส่กระเป๋าหรือไม่ก็ใส่ท้ายรถอะไรเงี้ยก็วางไปเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกแค่นี้เลยจริงๆ นี่แหละเรียกรถพับละ <laughs> กางออกมาปึ๊บ ปึ๊บ จะยากนิดนึงนะ หมายถึงยากตอนใส่นิดนึง อ่ะ เราก็เอามันเข้าไปปึ๊บ อ่ะ โอเค ดันที่โชคอัพ ก็ไม่ยากมากนะ <laughs> ดีนะไม่ต้องถอดคอ เพราะถ้าทำถอดคอมาอีกนะ เดี๋ยวจะเหมือน เอฟ ยี่สิบ อาร์ เลย คือถอดแล้วไม่รู้จะไปไว้ไหน อ่า แล้วก็มาใส่ล้อหน้านะครับ คือด้วยความที่ยางมันเล็กอะเนาะ เราไม่ต้องปลดเบรกเลยก็ได้ ปึ๊บ เรียบร้อย นี่แหละ บอกแล้วว่ามันพับได้นะ X อ่า เอ็ม อาร์ โฟร์ นะครับ Giant mr4 ก็ลองดูนะครับ สำหรับ Bike Check อี พี นี้ ก็ฝากไว้ด้วยกับ Giant mr4 เผื่อใครไปเจอรถมือสองอะไรเงี้ยจะได้เทียบสเปคกันว่า อ่า เขาหน้าตาเป็นยังไง จุดสังเกตเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีวิธีการพับยังไงอะไรเงี้ยนะ ก็คันนี้เป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างสมบูรณ์สำหรับ เจนหนึ่งแล้วกันนะ ผมเรียกเองนะว่า เจนหนึ่งนะครับ เผื่อใครไปเจอรุ่นใหม่ขึ้นอะไรเงี้ย แต่โดยรวมๆเขาก็ยังสไตล์นี้อยู่นะ ก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปมีรถพับ หรือมีจักรยานตัวไหนน่าสนใจ เดี๋ยวเราจะเอามาเหนื่อย จะเอามารีวิวให้ดูกันต่อแล้วกันนะครับ วันนี้ไปก่อนขอบคุณที่ติดตามชมครับ อย่าลืมกดใช้ อ่า กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า ช่วงปั่นนะผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะ เจ้า Giant คันนี้ล้อ ยี่สิบสี่คูณหนึ่งนะครับ สัดส่วนก็ ถือว่าเป็นช่วงปั่นที่แบบ เนี่ย ยังกับปั่นเสือหมอบเลย เหมือนปั่นเสือหมอบคันหนึ่งเลย ความ smooth ความ ความพุ่งนะ แต่ตัวนี้มันจะมีโช้คหลังมันก็จะ ได้อารมณ์แบบ จังหวะที่ปั่น ย่ำลงมันก็จะ มันจะยุบตาม น้ำหนักตัวเรานิดนึงนะครับ ล็อกได้ไหมไม่ได้ แต่ไม่แน่ใจว่า อาจจะเปลี่ยนเป็นพวกโช้ค ดีๆนะแบบแบบล็อกได้ อันนั้นก็จะยิ่งจะทำให้มัน firm ขึ้นนะครับ แต่ แต่ลักษณะนี้ก็ทำให้แบบ ปั่นค่อนข้างสบายหน่อย เราก็ มันมันไม่ได้ยุบแบบเด้งเหมือน แบบ พวกรถ freeride แบบรถเสือภูเขามีโช้คหลังไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่มันจะนิดหนึ่ง soft เหมือนไว้ soft หลังมากกว่า แล้วก็ จังหวะเจอเส้นถนนหรือเจอลูกระนาดเงี้ยก็ ไม่ไม่ไม่ต้องพะวงเยอะอ่ามันก็ soft หลังเราไปด้วย ยางขนาด ยี่สิบสี่คูณหนึ่งก็ ถ้าเทียบก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ซี นะครับหน้ากว้างเท่ากันเลยนะครับ ก็ เวลาขี่ก็ต้อง ระมัดระวังเส้นถนนร่องถนนอะไรเหมือนกับ เสือหมอบนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่ต้องห่วงมาก ล้อขนาด ยี่สิบสี่ เนี่ย วิ่งผมว่าทำความเร็ว เหมือน เหมือนเสือหมอบเลยอ่ะเป็น เรียกว่า เป็นรถพับที่น่าจะวิ่งดีที่สุดแล้วนะ ไม่ก็ก็ยังจัดว่าเป็นรถพับนะ เพราะเพราะมันก็พับได้นะ <laughs> เป็นรถพับขี้โกง อ่า ก็ถือว่าขี่ดีครับ แล้วก็ เป็นรถที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็ราคาไม่สูงเลยนะช่วงนี้ ก็ใครมีเจอก็ ลองหากันดูนะ นี่ เอาไว้ไปปั่นด้วยกัน โอเคครับ เอถ่ายจากบนจักรยานนะครับ กล้องใกล้นิดนึงนะ สังเกตแขนผมจะ ค่อนข้างสุดพอดีนะ ช่วงปั่นเนี่ย ถือว่าโอเคเลยเนี่ย ยางหน้ามันก็จะเล็กๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมองจากตรงนี้เนี่ยเหมือนเสือหมอบเลย ยางเล็กๆ ส่วนคอแฮนด์ <laughs> ได้ feel อารมณ์อเล็กซ์มูตันเลยนะ เนี่ยคอแฮนด์เป็นชิ้นเดียวกันเลยนะ <laughs> เจ๋งดิ มีโช้คหลังด้วยนะ การขับขี่เนี่ย แขนผมก็จะสัดส่วนก็กำลังดีนะ เดี๋ยวปั่นในหมู่บ้านเดี๋ยวขอกลับรถก่อน นี่ก็ประมาณนี้นะฮะ เนี่ย ช่วงขานี่สุดเลย ยังกับปั่นเสือหมอบมินิอ่ะ <laughs> ข้อดีก็คือพับได้ด้วย แต่ว่าปั่นดีอ่ะโคตรซิ่งเลย ช่วงนี้ผมไม่มีเสือหมอบแล้วด้วย ก็เอาคันนี้ปั่นไปก่อน โอเคครับ